เคค่ะ สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้การ FriendShip GameR
เกมเมอร์ก็ Hypixel เช่นเดิม
เย่
รีวิวสั้นมา
กับคลิปที่แล้วที่ฟันสั้นมากนะคะ
กว่าหัน
วันนี้เรามา เออ ตอนนี้เรามาเล่น ที เอ็น ที
เกม
เกมกันนะคะ ก็อ่ะ วิวนำ
มีอะไรบ้างก็ไปดบอดบ <laughs> คือเมื่อกี้เราเราจะแวบไปเล่นไอ้ พักกัวเรียกถูกปะวะไม่รู้
ฮะพาคอ
ไปไอเออ โอโอ
อะไรเดี๋ยว
เอ ไปตรง พักกัว
อะไร
ไม่รู้ตรงเพมามามา
โอเค อันไหน อันไหน
มาเซมาเซอันไหนดีเอาอันไหนดี
อัน
เออเอาอันแรกเลยมาลองลองเข้าอันแรก
อันแรกเหรอ
มันไม่ได้เรายี่สิบสามเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันที่สอง
อันที่สอง
กด กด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 
โอเค
บังหน้าทำไมเนี่ย
ทำไมเขารู้สึก
เอาเข้าแล้ว
รู้สึกว่าวิวเข้าก่อนแล้วทำไมเขาเขาได้เข้าก่อนน่ะ
ก็แวบ สวัสดี
อันนี้จะเกี่ยวกับการเอออันนี้ไม่แน่ใจนะคะก็จะใช้จะยิงธนู
อ๋อ รู้แล้วคืออะไร
คืออะไร
น่าน่าจะยิงธนูไฟก็ให้พื้นหายนะโบสแฟบยิ่งใช่เลย
อืม
ใช่เลยค่ะ ยิงธนูไฟก็ทำให้ไอทีเอ็นทีข้างล่างหายเนาะเออเราก็เราไม่ต้องทำอะไรมากเราวิ่งอย่างเดียว <laughs> วิ่งอย่างเดียวนะ
<laughs> แล้วก็ตาม วิวรู้ไหม
เนี่ยไม่พูดถึงตอนลงไปอะอย่าไปยิงใครคนอื่นมากก่อน
frame rate เขาเหลือเท่าไหร่รู้ไหมวิว วิวรู้ไหม frame rate เขามีเท่าไหร่
ไม่รู้ จะไปรู้ไหมเนี่ย
ร้อยยี่สิบ
เดี๋ยว คืออะไร frame rate <laughs> อย่ามาถามเขาเรื่องคอมเลยเขาไม่รู้เรื่อง
คือความลื่น
ดูตรงไหน
เหมือนคำค่าแฟบอะ
ไหนป่ะ เออ
ว่าอัด
อ้อหกสิบ
<laughs> งอเขาได้ร้อยยี่สิบ
เอฟ พี ไม่ใช่ ไม่รู้ว่า เอฟ พี เอฟ หรือไง ไม่รู้มั่ว
เอ พีเอส ถูกต้อง เอ พี เอส
หกสิบ
งอ เราใช้เชน
ไปปรับให้เหลือสี่ครั้งหัว
เอ่อ shader <laughs> โอเค ตอนนี้คนเต็ม
อ๋อว่าคอมคนสเปค มากเยอะ
เอา
เพราะคนเต็มแล้วเอามา
สิบนะ อุ้ย ภาษานี้มาเลย อ่านไม่ออกค่ะ
ภาษาอะไรเนี่ย
อิตาลีอินเดีย
สาม ลอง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 นั่นนั่นหนึ่ง
อ่าเดิน
เริ่มไหมเริ่ม เริ่มไหม
อย่างแรกเราเดิน
เริ่มแล้วนี้ค่ะนี้กระจายตัวกระจายตัว
เราเรากดที่ขวาเรากดที่ขวานะคะ
กระจายตัวอยาก
เรามี double double เอ้ย เอาไงดี
I believe I วิ่งแล้ว
เอ้ย เอาไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ยุ่งแล้ววิ่งอย่างเดียว
โอ้
ไม่รู้ดูวิ่ง ไม่รู้ดูวิ่ง ไม่เอาไม่เอาหนูไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เมียว
ไม่เอา
ไม่เอา วุ่นวายมาก วุ่นวายมาก อือหือหวัดดีตวง อือหือตัดหน้า
เชียว
อย่าอย่าโอ้จะตายไหมเนี่ย อืมอืม ยิ่งกว่า ที เอ็น ที รันอีกอืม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 วิ่งโอ้ไม่รู้แล้วหนูวิ่งหนู
โอ้
วิ่ง
ตายแล้วอ่ะ
ยังไม่ตายยังไม่ตายวิ่ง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 
เมื่อกี้ขออภัยนะคะแต่บางคนที่ดวงหูนะขอไว้จริงอ่ะ
วิ่ง
ขนาดยังไม่ได้เล่นเสียงเลยเลย
โอ้ยโอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยวิ่งอย่างเดียวแล้วโอ้โหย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 ไม่อยู่ไม่รู้หนูวิ่งอย่างเดียว
หนูวิ่งค่ะโอ้
โอ้โห
ย ทุกคนอาจจะรำคาญขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ
เล่นครั้งแรกก็อย่างเงี้ย
เขาไม่เล่นครั้งแรกเขาเล่นเป็นยี่สิบรอบไปเนี่ย
Help me please don't kill me
โอ้ยโอ้ยเสียวแทนวิวโอ้ย
โอ้ ไปตายยังเนี่ย
ตายตั้งนานแล้ว
โอ้โหตัวตัดหน้าไอ้ตรงมันอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่เขาตายตั้งนานแล้ววิว
ตรงส กินใครตวงมากเลย
เออ
อย่าอย่าอย่ามายิงใส่นะโอ้โห double jump ไม่ช่วยชีวิตเออ เอ้ยคนที่หกโอ้ดีใจคนที่หก
โอ้ย ฮอลลิสปาร์เคิลตายเรียบร้อยแล้วค่ะ
คนที่หกดีใจ เป็นผีแล้วก็อ้าเป็นผีแล้วก็จะลองเล่นกับเขาดูมั่ง เดี๋ยวเล่นอีกสักตาหนึ่งเป็นคลิปที่สั้น
เสียวค่ะบอกเลยขนาดไม่เล่นเล่นยังเสียวอ่ะ แล้ว ที เอ็น ที รันจะรอดไหมเนี่ยถ้าถ้าอันนี้ยังไม่รอดเนี่ย
ที เอ็น ที รันเรารอด
เออแต่ว่าเมื่อกี้ที่แบบกรีดของแท้เลยอะ
แต่นี่ไม่ มาเล่นอีกสักตาไหม เติบเติบเติบ
เออคุณที่เจออ่ะคุณคุณเจอนาย
เติบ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 
วูละมาลาวูดป่ะ นั่นแหละชิ
ใครวะ
คนนั้นแอสกินไลค์ใครใคร
อ๋อ Nightmare Wolf อะไรมาล่ะ อะไรของคุณ โอ้ double jump ค่ะเขาอะ
มาละ
โอ้โห double jump ค่ะเขา
สวัสดีฮอลลิสปาร์เคิล
เอาออกดีกว่าเนาะ ไปและลาก่อน
แล้วก้อย
ออกดีกว่า ออกดีกว่ามามามาเล่น ที เอ็น ที
โอเคค่ะกลับมาอีกทีเมื่อกี้หลุดนะคะ โอเคมาวิวเลือกค่ะ
เอาเอา ที เอ็น ที รันไหมล่ะ หรือเอาสแป๊บเหมือนเดิม
ที เอ็น ที รัน
สแป๊บเหมือนเดิมเนาะ โอ้ยโบ
ทีเอ็น ทีรัน
เออเออเออก็ได้ก็ได้ได้หลากหลายหน่อย ก็วิ่งไปทางทางขวา
ไหน
เอ้ยทางซ้าย ทางซ้ายพี่ทางซ้าย
มาแล้ว
ไปไหนแล้ว
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ทางซ้าย
มาแล้ว
เออเอาอันไหนอันไหน
ให้คุณเลือก
เอาอันที่มีสิบห้าคนอะ B อะ
ฮะ อันไหน
สิบแปดแล้วเนี่ย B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  กด
B
โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลมหากาฬเราเล่น
โอ้มหาการ เมื่อกี้ได้ยินม้หากาม
โอ น่าจะเริ่มแล้ว วันนั้นแหละ <laughs> เราเล่น
ในที่สุดก็ขึ้นมาได้ไม่ใช่ละ ขอบคุณโพสต์เมื่อกี้นะที่อ่านของ คุณ ภูมิ อะไรจำไป
เริ่มแล้วพี่ พี่พี่เริ่มแล้วพี่
แล้วพี่ผมรู้แล้วครับพี่ โอ้ยไม่รู้เลยว่า
โอ้
ว่าได้กี่ตัว
ยค้างกันแล้วแล้วแล้ว ล่วงแล้วพี่อืมหนู หนูล่วงแล้วพี่อืมอย่าอย่าอย่ามาตัดหน้าอย่าอย่าแม่แต่ตะกี้
คือ เสียงนี่
อย่าไปเตะเนาะ
เอ้ยเอ้ย
อ๋อ ชั้นสามแล้วอ๋อ ชั้นสามแล้ว
เอ้
help me
ยไอ้นิสัยเสีย
เน็ต เกมค้างแล
เป็นไร
้ วแต่เดียว
ไม่เป็นไร
แต่แต่เดียวอย่าตัดหน้าพี่อย่าตัดหน้าโอ้โห
โอ้ย รู้สึกเสียวเสียวกับหูเสียวกับเสียงวิวจริงๆ
โอ้ยหวัดดีตัวตัวตัดหน้าเขาทำไม
ขอโทษ ขอโทษ
อย่าตัดอย่าตัดอย่า อีก
ไอ้ตัด
เอ อ โอ้ล่วงแล้วเพลงนิสัยไม่ดี
โอ้โห
นี่
ที่เขา
ล่วงเลย
เขาก็ล่วงเหมือนกัน
โอ้ตายแล้วลาก่อน
เอากลับมา ไอ้ตัดตาอะไรอ่ะ โอ้ย
ประธานตัดหน้าค่ะ
ขอโทษ โอ้ย
เฮ้ยเขาเป็นผีตักตามตามตวงดีกว่า
โอ้ยอ่ะ
หวัดดี
ไอ้หวัดดี
เออ โอ้ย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 ผีล่วงผีล่วงเออล่วงจริง ผีล่วง
จริงๆนะเสียวมากอ่ะ
เป็นผีเวีย เป็นผีเป็นผีวิ่งตาม
อีกก็ยังกลัว
เป็นผีวิ่งตาม
อย่าวิ่งตามสิคนลุก
ตามติดแม่
เฮ้ยอย่าตามเข้ามา
คนไม่เห็นเขาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เห็นต่อหน้าต่อตา ว่า
เมื่อกี้ที่แบบ
ต่อหน้าต่อตาว่าล่วงลงไปแล้ว
โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวไปเช็คคลิป
ต่อหน้าต่อตาว่าล่วงลงไป
โอ้ย
โอ้ยสะใจอะ ผีอย่างนี้กันด้วย
โอ้ย โอ้ย
ก็ <laughs> จบคลิปแล้ว